สวัสดีค่ะ พบพ้อกันกับเหม่งสีอีกแล้วนะคะ กับวิสุพิตาจ้ะเช้ามื้อนี้ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ฝนตกมาประมาณสองมื้อนะคะ ตกแบบแห้งมือนึงแล้วก็ตกแบบแล่นกายมือนึงนะคะเห็ดหนาที่สองของเฮาก็ออกอีกแล้วค่ะ ทุกคนคะจากมือแรกนะคะ ที่ออกนิดเดียวมือนี้มาเบิ่งกันค่ะว่าสิเป็นยังไงสิหลายขึ้นกว่าเก่าบ่มาเบิ่งมาเบิ่งค่ะ ตั้งใจนำเสนอ <laughs> เพราะมันเป็นความภูมิใจนะคะ เพราะว่า อ่าอยู่บ้านอยู่ซองนะคะ เฮาก็พยายามหลีกเลี่ยงในการที่จะ ออกไปสัมผัสผู้คนนะคะเฮาก็เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเอง แล้วก็ ทำ ปลูกผักปลูกหญ้านะคะ แล้วก็ เรียกว่าหยัง เพาะเห็ดกินเองนะคะ มากินอันใดก็เฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้องมาเบิ่งมาเบิ่งค่ะว้าวนะคะ อุ้ย อันนี้กำลังจุมูจิมีขึ้นค่ะทุกคนค่ะ อันนี้คือ อ่า อันนี้คืออันเก่านะคะ ที่วีเก็บไปแล้วนะคะ เก็บสองรอบนะคะ อันนี้คือ เพิ่งออกใหม่นะคะ ออกใหม่ อันนี้เริ่มแก่แล้วค่ะทุกคนค่ะ มันแสดงว่ามันมันอันตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะ อันนี้ออกใหม่ค่ะทุกคนค่ะ ว้าว งามบ่พี่น้อง มันเป็นความภูมิใจนะคะทุกคน ใครที่อยู่บ้านนะคะ ใครที่อยู่บ้านนะคะ อยากจะหากิจกรรมทำแล้วก็สามารถทานได้นะคะ ก็เฮ็ดคือวิกะไดเด้อพี่น้องทั้งเบิดนี่ก็ประมาณสามร้อยนะคะ สามร้อยหรือสองร้อยเก้าสิบประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้าก็คือเพาะไว้ทานเองนะคะ อยู่ในบ้านนะคะกะ ยังบ่ทันได้ขยายกิจกุงกิจการอีหยัง <laughs> อยากทำแล้วก็พิสูจน์ตัวเองว่าเออทำได้ไหมนะคะ อันนี้ก็คือ เป็นเห็ดที่วิเพาะไว้นะคะ ทุกคนก็ซื้อแบบก้อนเห็ดเชื้อเห็ดมาแบบนี้แหละค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็เอามาเห็ดแบบนี้นะคะ ก็ใช้กล่องโฟมธรรมดานะคะ เออฉีดน้ำทุกเช้าทุกแลงแค่นั้นค่ะทุกคนค่ะแล้วก็เอาผ้าขนหนูนี่แหละค่ะโพะไว้นะคะ แต่ได้เชื้อเห็ดมาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักสิบสี่วัน กักตัวเขาสักสิบสักสิบสี่วันนะคะ เพื่อให้เชื้อเห็ดเขาเดินเดินเดินเต็มก้อนนะคะ ให้มันขาวเต็มก้อนค่ะ ทุกคนค่ะ ค่อยเปิด เปิดเปิดหน้าดอกนะคะ เออก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ว้าว งามค่ะ งามค่ะ เอากลับมาเก็บกันเลยนะคะ โดยอุปกรณ์นี่ก็คือเป็นคัตเตอร์ค่ะ ทุกคนค่ะ เพื่อที่มันจะปาดได้ง่ายๆนะคะ ผลและปาดได้หลาย <laughs> มื้อนี้แดดออกแห้งค่ะ ทุกคนค่ะเฮาก็สิเก็บ เอา ประมาณนี้นะคะ นี่ ก็บ่รู้วิธีการเก็บนะคะว่าต้องเก็บถึงต้นถึงตอมันหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็คิดว่า น่าจะเก็บจนถึงตอมันนะคะ เพราะว่า จะได้ดูแบบสะอาด ขึ้นนะคะ คิดว่า บ่รู้ว่าหลักการวิธีเก็บเก็บจั่งใดนะคะ นี่ นี่ อันใต้ยอใต้ย่างสิ คิดว่า มันกำลังจะขึ้นอีกนะคะทุกคน เก็บตากแดดคัก ก็จะบ่ให้มันบานแห้งนะคะทุกคนค่ะ อืม นี่นะคะที่เราเก็บมาแล้วนะคะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคนจ้า ถ้าบานเฮากับแกงหนึ่งนะคะเออ แล้วก็ ประมาณนี้นะคะ แต่มันก็เป็นความภูมิใจนะคะทุกคนค่ะนะคะเราก็สิไปเก็บผักอีตูนะคะเอามา ออมเอ้ยไม่ใช่เอามาหมกบ่ หมกใส่ไข่อหย่างประมาณนี้นะคะ อุ้ย ดีใจอ่ะทุกคนนะคะ คือแบบ เราทำแบบไอ้นั่นเฉยๆนะคะ เฮ็ด กินในบ้านในครัวเฮาก็สิได้ประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากจะทำแบบเป็นโรงเรือนจริงๆนะคะก็ต้องศึกษาให้หลายกว่านี้นะคะทุกคนค่ะอ่ะอวดอ้างซ้ำนี้ละค่ะพี่น้องค่ะไปก่อนค่ะ อุ้ยลาล่ากวนคักไปละค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กดติดตามนะคะให้กำลังแรงใจนะคะขอบคุณด้วยนะคะที่บ่ขามโฆษณาพร้อมนะคะถือว่าเป็นรายได้ในช่วงตกงานนะคะขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะบ๊ายบายค่ะ